คลิปนี้มาสรุปปัญหาของรถยนต์แคมรี่ที่มักจะเกิดขึ้นตอนเช้าๆเนาะ ที่เจอบ่อยๆเนี่ยเวลาเราสตาร์ทตอนเช้าแล้ว เครื่องไม่ติด เนี่ยพื้นฐานเลยเนี่ยก็ให้เช็คแบตเตอรี่กับไดสตาร์ท สองตัวเนี้ยมันจะทำงานควบคู่กันเนาะถ้าเกิดไม่มีไฟไปจ่ายให้ไดหมุน ไดสตาร์ทก็จะไม่หมุนไม่สามารถไปฉุดให้เครื่องยนต์เนี่ยติดได้ งั้นถ้าเกิดว่าไม่มีเสียงไดดังเลยเนี่ยให้เช็คแบตเตอรี่แล้วก็ให้เช็คไดสตาร์ทเนาะอันนี้คือจุดที่ 1 ถ้าเกิดสตาร์ทไม่ติด หลังจากที่ ไดสตาร์ทหมุน แต่ว่าครั้งที่ 1 ก็สตาร์ทแล้วก็ยังไม่ติด ต้องสตาร์ท ต่ออีกครั้งที่ 2 หรือว่าครั้งที่ 3 ถึงจะติด อันนี้เกิดจากตัว regulator ตัว regulator จะอยู่ที่กรองน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ในชุดของ ปั๊มติ๊ก บางเคสที่ผมเจอก็คือ regulator เนี่ยไม่สามารถเก็บน้ำมันให้เต็มท่อส่งน้ำมัน เชื้อเพลิงนะ พอเก็บไม่ได้ปุ๊บเนี่ยเวลาเราจอดทั้งคืนเนี่ยน้ำมันก็จะไหลย้อนกลับไปที่ถังน้ำมันเชื้อเพลิงเพราะว่าตัว regulator ตัวเนี้ยไม่สามารถเก็บน้ำมันได้แล้วก็บางเคสเจอเสื้อกรองอะนะ แตก พอแตกปุ๊บน้ำมันก็จะรั่วซึมจากบริเวณนี้ได้2อะเนาะ ทีนี้ข้อที่3เนี่ยที่เจอบ่อยก็คือสตาร์ทตอนเช้าหลังจากที่เครื่องติดแล้วจะมีเสียงดังในบริเวณห้องเครื่อง จากถ้าเกิดลึกเข้าไปดูทิศทางของเสียงเนี่ยจะอยู่บริเวณหน้าเครื่อง กับใต้ท้องของเครื่องถ้าเกิดหน้าเครื่องเนี่ยก็เกิดจากสายพานลูกรอกปั๊มน้ำไดชาร์จจะอยู่จากบริเวณเนี้ยมันจะอยู่หน้าเครื่องที่ต้องตรวจเช็คเนาะหรือไม่บางครั้งก็เกิดจากสายพานเลยล่ะ ถ้าเกิดสายพานเกิดการแตก หรือว่าฉีกขาดแตกลายงาเยอะๆพวกนี้ก็ถึงเวลาก็ต้องเปลี่ยนเนาะ ส่วนอีกเสียงหนึ่งที่เกิดจากใต้ท้องเนี่ยเกิดจากเฟืองบาลานซ์ มันจะดังแกกแตกแล้วจะดังเฉพาะช่วงเช้าแรกๆนะมันจะดังเฉพาะช่วงเช้า แล้วถ้าเกิดเราปล่อยไปมันก็จะดังมากขึ้นเรื่อยๆแม้กระทั่งช่วงสายๆก็ดังบ่ายๆก็ดังเย็นๆก็ดังอันนี้คือเฟืองบาลานซ์ ต่อไปข้อที่4เนี่ย หลังจากที่สตาร์ทเสร็จไม่มีเสียงละแต่ว่าปลายท่อไอเสียเนี่ยจะมีควันสีขาว เพราะว่าเราจอดทั้งคืนน้ำมันจากการหล่อลื่นนะมันก็จะไหลไปทางซีลก้านวาล์ว ซีลก้านวาล์วไม่สามารถกักน้ำมันได้ก็เลยทำให้น้ำมันหล่อลื่น ไหลไปบริเวณห้องเผาไหม้พอเราสตาร์ทตอนเช้าเนี่ยความร้อนมันจะค่อยๆเผาแล้วก็ผ่านวาล์วไอเสียแล้วก็มาที่ปลายท่อไอเสีย สักพักใหญ่ๆ ควันก็จะหาย อันนี้เกิดจากซีลก้านวาล์วที่มันเสื่อมสภาพไม่สามารถกัก น้ำมันหล่อลื่นได้ นี่คือปัญหาของรถยนต์แคมรี่ที่ผมเจอบ่อยมาก ใครเจอปัญหาไหนอยู่แล้วก็อาจจะต้องรีบแก้ไขนะครับ อย่าปล่อยไว้ครับ ถ้าเกิดยิ่งเป็นเฟืองบาลานซ์เนี่ย เฟืองแตกขึ้นมานี่ก็เรื่องใหญ่ครับ แล้วก็ถ้าเกิดปล่อยให้น้ำมันเครื่อง ควันสีขาวที่ปลายท่อเสียเยอะๆ แล้วน้ำมันหล่อลื่นนะก็จะหาย บางคนเนี่ยวิ่งไป 10,000 กิโล น้ำมันเครื่องหาย 2 ลิตร ก็เป็นอันตรายต่อระบบการหล่อลื่นของเครื่องยนต์ แล้วอาจจะทำให้เกิดความเสียหายที่มากกว่านี้ งั้นรีบแก้ไขนะครับ